คุณปู่ถูกแพะที่เลี้ยงไว้ในบ้านกัด ทิ้งรอยเลือดไว้บนพื้น บอกว่าสัตว์ในบ้านกำลังจะกลายเป็นปีศาจ ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ ก็ต้องห่างจากพวกเขาแล้วย้ายไปอยู่ในห้องใต้ดิน ไม่คิดว่าแม่จะไม่ใส่ใจเรื่องนี้ ช่วงที่ราคาหมูขึ้น ก็เลยซื้อแม่แพะมาเก็บไว้หลายตัว ยังพูดเล่นว่า ดูพวกมันยืนขึ้นเป็นยังไง คล้ายกับคนไหม ฉันตกใจมาก นึกถึงคำทำนายของคุณปู่ก่อนที่ท่านจะจากไป แม่ฮึดฮัดเสียงเบาๆ ตอนนี้ผ่านไปสามเดือนแล้ว ตั้งแต่ท่านถูกฝัง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้าถามฉัน เขาแค่ไม่อยากให้เราอยู่ในบ้านของเขา ตั้งใจจะหลอกหลอนเรา ฉันไม่กล้าขัดแย้ง รีบกลับบ้านไปทำอาหารแล้ว คุณปู่ในช่วงที่ท่านยังมีชีวิต เป็นหมอผีที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านของเรา ดังนั้นก่อนที่คุณปู่จะจากไป พ่อขอให้ท่านทำนายดวงให้ทุกคนในบ้าน วันนั้นฉันนั่งดู คุณปู่โยนเปลือกเต่าออกไป แต่ไม่ว่าจะเรียกชื่อใคร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็เหมือนกัน คุณปู่สีหน้าเปลี่ยนไปบอกว่าที่บ้านจะมีเรื่อง เขาบอกว่าเขาต้านทานโชคชะตาไม่ได้ ให้เราหนีเร็ว ยังบอกว่าที่บ้านสัตว์จะกลายเป็นปีศาจ ถ้าอยากมีชีวิตรอดต้องไปหลบที่ห้องใต้ดิน แต่ที่บ้านไม่มีใครเชื่อคุณปู่ ดังนั้นคุณปู่จึงจับมือฉัน พูดเบาๆข้างหูฉัน อีกสี่สิบวัน เธอต้องไปที่ห้องใต้ดิน เก็บอาหารให้มากขึ้น จะช่วยให้เธอรอดชีวิต พูดจบประโยคนี้คุณปู่ก็สิ้นใจ ตอนนี้ถ้าคิดดู เวลาที่เขาพูดเหลือเพียงหนึ่งสัปดาห์ ตั้งแต่พ่อฉันซื้อตู้เย็นกลับมา ห้องใต้ดินก็ไม่มีใครไปอีกเลย ฉันอยากใช้โอกาสนี้เริ่มเก็บอาหารเข้าไป แต่มีปัญหาร้ายแรง ฉันไม่มีเงิน ตั้งแต่คุณปู่เสียชีวิต แม่ก็หยุดจ่ายค่าเล่าเรียนให้ฉัน ให้ฉันทำอาหารและทำงานที่บ้าน บางครั้งตอนตัดฟืน ฉันจะเก็บขวดที่ทิ้งแล้วบางใบ แต่ไม่พอที่จะซื้ออาหารเลย สิ่งเดียวที่ใช้ได้คือเงินห้าหมายที่คุณปู่ให้ก่อนตาย ที่ให้ฉันมา บอกว่าเป็นเงินที่ให้ฉันใช้เรียนมหาวิทยาลัย แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีชีวิตอยู่ ฉันวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว แต่พอเข้ามาในลานบ้าน ก็ได้ยินเสียงหัวเราะของพี่ชาย ฉันรู้ว่าคุณปู่ซ่อนเงินไว้ให้เขาไม่น้อย คุณปู่ชอบเขามากกว่า เด็กที่เก็บมาเลี้ยงทำไมถึงดีต่อเขาขนาดนี้ ในใจฉันเกิดความรู้สึกไม่ดีขึ้นมา รีบวิ่งเข้าไปในบ้าน ก็เห็นตู้เสื้อผ้าถูกเขาคุ้ยจนยุ่งเหยิง และในมือของเขาถืออยู่ คือเงินห้าร้อยหยวนที่คุณปู่ให้ฉัน นั่นคือเงินที่คุณปู่ทิ้งไว้ให้ฉัน คืนให้ฉันด้วย แกไม่ใช่ลูกแท้ๆ ทรัพย์สินของคุณปู่ย่อมเป็นของฉัน พูดจบเขาก็วิ่งไปหาคนอื่นๆ เด็กชายผมทองเป่าปาก ไปกันเถอะ คืนนี้ฉันจ่ายค่าเน็ตเอง ยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ นึกถึงคำสั่งเสียของคุณปู่ก่อนตาย ฉันกัดฟันหยิบไม้กวาดขึ้นมาขวางที่ประตู คืนให้ฉันหน่อย ไม่งั้นอย่าหวังว่าจะออกไป พี่ชายของฉันตึ้งไปสักพัก ดูเหมือนเขาจะไม่คิดว่าฉันกล้าขนาดนี้ แต่ในวินาทีถัดมา เขาก็ยกขาขึ้น เตะเข้าที่ท้องของฉัน ไปให้พ้น ฉันเห็นว่าคุณเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่ ฉันเจ็บจนมืดไปหมด ลุกขึ้นแล้วยังต้องไล่ตามเขา แต่มีคนไม่กี่คนขึ้นมอเตอร์ไซค์ ไม่นานก็ทิ้งฉันไว้ข้างหลัง ความหวังสุดท้ายก็พังทลายลง ประมาณผ่านไปสามชั่วโมง แม่ของฉันก็เล่นไพ่กลับบ้านแล้ว เห็นฉันบาดเจ็บอยู่บนพื้น แม่ของฉันก็หึ่ๆออกมาเสียงหนึ่ง ถ้ากล้าทำร้ายลูกชายที่รักของฉัน ฉันจะทำให้คุณได้เห็น เธอพูดไปแล้วนั่งลงใหม่ ปากก็ยังเคี้ยวเมล็ดแตงโมอยู่ ป้าของคุณหาโอกาสทำเงินให้คุณ ขายไตหนึ่งอันได้สองแสน คุณเก็บไว้หนึ่งหมื่น เงินที่เหลือพอให้พี่ชายคุณแต่งงาน บ้านเราดูแลคุณมานานขนาดนี้ คุณก็ควรจะรู้บุญคุณทดแทนบุญคุณแล้ว ฉันฟังทุกอย่างด้วยความสิ้นหวัง ในที่สุดก็รู้ว่าไม่มีใครนอกจากคุณปู่ ในบ้านนี้ไม่มีใครมองฉันเป็นครอบครัวเลย แม่มองมาที่ฉันด้วยความไม่พอใจ คนอื่นบอกว่าวันอังคารหน้าเป็นวันที่ดีรีบทำเรื่องให้เสร็จเถอะวันอังคารหน้าเป็นวันที่คุณปู่พูดถึงพอดีฉันกัดฟันมองแม่แล้วพยักหน้าได้ได้เลยแต่เงินหนึ่งหมื่นของฉันขอให้เธอให้ฉันก่อนแม่จ้องมาที่ฉันไม่คิดว่าฉันจะกล้าพูดแบบนี้แต่เมื่อเห็นแววตาที่จริงจังของฉันก็ยังไม่อยากเสี่ยงแบบนี้ได้ได้ให้เธอให้เธอวันถัดไปฉันก็ได้รับเงินคืนนั้นฉันคำนวณดูข้าวในหมู่บ้านราคา หนึ่งจุดห้า หยวนต่อกิโลน้ำดื่มบรรจุขวดที่ถูกที่สุดราคาสี่หยวนต่อถังบวกกับอาหารกระป๋องและอาหารสำเร็จรูปบางอย่างฉันสามารถซื้อของได้อย่างน้อยครึ่งปีและเงินที่เหลือยังสามารถซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็กได้เช้าวันถัดไปฉันก็ไปที่ตลาดใครจะรู้พอถึงก็เห็นกลุ่มคนกำลังล้อมรอบพ่อค้าแกะที่กำลังทะเลาะกันแกะของคุณมีปัญหาวันนี้ต้องคืนเงินให้ฉันผู้หญิงคนนั้นตะโกนเสียงดังยังม้วนแขนเสื้อขึ้นแสดงให้ทุกคนเห็นแผลเลือดไหลที่แขนฉันไม่เคยเห็นแกะแบบนี้มาก่อนพอซื้อกลับบ้านก็โดนกัดไปหนึ่งทีถ้านี่ไม่ใช่มีปัญหาคืออะไรรีบคืนเงินให้ฉันแล้วจ่ายค่ารักษาให้ฉันอีกห้าร้อยหยวนฉันจ้องไปที่แกะตัวนั้นที่ถูกกดอยู่บนพื้นเห็นมันตาโตจนแทบจะระเบิดส่งเสียงร้องใส่กลุ่มคนไม่หยุดถ้าอยู่ไกลๆฟังดูเหมือนเสียงเด็กทารกพ่อค้ายังอธิบายอะไรอยู่ฉันไม่มีใจที่จะฟังต่อแล้วรีบซื้อข้าวบางส่วนแล้วเดินกลับบ้านใครจะรู้พอหันหลังกลับเห็นเงาร่างที่คุ้นเคยอยู่ข้างหน้าฉันตะโกนออกไปเธอดูเหมือนจะไม่ได้ยินรีบเดินเข้าไปในป่าคุณยายเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ดีกับฉันเรื่องนี้ฉันคิดว่าควรบอกเธอแต่ยังไม่ทันที่ฉันจะวิ่งตามไปก็เห็นว่าเธอกำลังทักทายแม่ของฉันอย่างสนิทสนมทั้งสองคนยังเข้าใกล้กันไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไรฉันเดินเข้าไปใกล้ๆแต่กลับได้ยินชื่อของตัวเองเด็กโง่คนนั้นตกลงนี่เป็นเรื่องดีนะ ฉันตามหาคนซื้อคนนั้นมานานแล้วได้ยินเสียงหัวเราะข้างหูฉันรู้สึกเหมือนโลกหมุนที่แท้คุณยายดีกับฉันทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกทุกคนกำลังหลอกฉันทุกคนล้วนอยากให้ฉันทำเอสให้เร็วขึ้นแต่ฉันจะไม่ให้พวกเขาได้ดั่งใจรอจนพวกเธอพูดจบเตรียมจะไปฉันรีบเดินไปเรียกพวกเธอฉันยิ้มอย่างน่ารักแล้วชี้ไปที่ตำแหน่งของพ่อค้าแกะใช่แล้วฉันเห็นว่าแกะของบ้านนั้นถูกจัดการหมดแล้วถูกกว่าราคาปกติครึ่งหนึ่งเลยนะแน่นอนว่าแววตาของแม่ก็สว่างขึ้นทันทีใช้โอกาสที่เธอไปซื้อแกะฉันยืมรถเข็นมานำของที่ซื้อทั้งหมดส่งกลับไปที่ห้องใต้ดินพี่ชายฉันไม่อยู่บ้านฉันก็เอาแผ่นเหล็กมาอีกเสริมความแข็งแรงให้กับประตูห้องใต้ดินก็แบบนี้แหละในขณะที่พี่ชายฉันไปที่ร้านเกมในตอนกลางวันแม่ไปหาคนเล่นไพ่ในช่วงเวลานั้นฉันเก็บสะสมของใช้ได้พอสมควรและในมุมห้องใต้ดินขุดช่องระบายอากาศติดตั้งพัดลมที่สามารถดูดควันออกได้แบบนี้ฉันก็สามารถจุดไฟทำอาหารในพื้นที่เล็กๆได้และในช่วงวันที่ฉันยุ่งอยู่หมู่บ้านเริ่มมีเหตุการณ์ที่สัตว์เลี้ยงกัดคนหลายกรณีแม่ไม่ใส่ใจเลยแม้กระทั่งใช้โอกาสที่ราคาถูกลงซื้อหมูและแกะมาอีกหลายตัวมีเพียงฉันที่รู้ว่าเวลามันใกล้เข้ามาแล้วฉันเร่งความเร็วในการปรับปรุงห้องใต้ดินในที่สุดก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ในคืนก่อนวันที่มาถึงแม่เพิ่งกลับถึงบ้านเห็นหน้าฉันแล้วก็อดไม่ได้ที่จะร้องออกมาทำไมตัวเธอถึงสกปรกขนาดนี้รีบไปอาบน้ำพรุ่งนี้เช้าลูกค้าจะมาแล้วขณะที่เธอพูดก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วก็ลากคนอีกคนออกมาจากด้านหลังใช่แล้วคุณยายไม่อยากให้เธอทุกข์ทรมานต้องอยู่คืนนี้เพื่อส่งเธอคุณยายยิ้มแย้มถือชามยาสีดำออกมาจากด้านหลังครั้งที่แล้วเธอบอกว่าท้องเจ็บนี่คือยาที่คุณยายต้มให้เธอโดยเฉพาะของตั้งใจจะไปในขณะที่ทุกคนหลับก็แอบไปที่ห้องใต้ดินแต่เวลาผ่านไปเพิ่งจะเที่ยงคืนในสวนมีเสียงแปลกดังขึ้นอย่างกระทันหัน เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคลานอยู่บนพื้น ความเร็วสูงมากและเข้ามาใกล้ฉันเรื่อยๆ ฉันรีบปิดไฟและไม่กล้าออกไป แล้วแอบยกมุมผ้าม่านขึ้นเพื่อมองออกไป แต่การมองครั้งนี้ทำให้ฉันตกใจจนแทบขวัญหนีดีฟอ